ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับผมนะฮะ ก็ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็ เราจะพาดูเหตุการณ์นะครับผม นะฮะ ก็งาน งาน ที่บ้านผักบุ้งนะครับบ้านผักบุ้ง นะฮะเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแล้วก็แทงกันดับคางานบุญ พาเวท นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ มาขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ รวบแล้วสองโจมือแทงคู่อริดับคา นะฮะดับคาที่นะฮะงานบุญประจำปีวัดศรี ราช ราชบำรุงนะครับบ้านผักบุ้งอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองฮะ นี่กรณีชายวัยรุ่นสิบสี่ปีนะฮะถูกคู่อริหมู่บ้าน นะครับ ต่างหมู่บ้านนะครับแทงจนเสียชีวิตนะฮะในงานบุญประจำปีที่วัดศรี ราชบำรุง นะฮะบ้านผักบุ้ง หมู่สิบสามตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เมื่อคืนที่ผ่านมานะนั่นบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์รองผบก พจวอุดรธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอก คุณาวุฒิสมบัติ นัน นะสมบัตินัน นะครับ รรทจุดผกกสพกลางใหญ่ แล้วก็พันตำรวจโท ดำรงหีบแก้ว นะสวกกสส พจว.อุดรธานี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผมร่วม นะฮะตรวจและสอบสวนนะครับผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตและทำแผนประกอบรับคำสารภาพนะครับ ของผู้ก่อเหตุโดยทั้งสอง ฝั่งเป็นคู่อริกันมาก่อนนะฮะ วันที่เกิดเหตุก็ เป็นงานบุญประจำปีนะครับที่หมู่บ้านของผู้เสียชีวิต นะมีการทะเลาะวิวาทจนมีการทะเลาะตะลุมบอล นะ ผู้ต้องหาทั้งสองนะคนก็ได้แทง ด้วยอาวุธมีดนะครับ จน จนล้มลงนะฮะจากนั้นก็ทิ้งมีดไว้และวิ่งหลบหนีไปจนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตาม นะ ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะภาพข่าวโดยสภ.เมืองอุดรธานี นะครับไปไม่พ้นนะครับผมนะก็ขณะชุลมุนก็วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ก็ติดตาม จับกลุ่มได้นะสองโจ นะฮะแทงคู่อริดับคางาน บุญพเวท บ้านผักบุ้งนั่นเองนะครับผม เราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับเป็นภาพนิ่งนะครับผมเป็นภาพนิ่งมาทำแผนรับสารภาพนะครับผมนะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อืมนะครับผม นะภาพนี้ก็ภาพอีกภาพหนึ่งนะครับจะให้ดูนะครับผม ภาพเหตุการณ์นี้นะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็ ทำแผนนะครับ ท่านผู้ชมก็อ่านเนื้อหาสาระอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับจากตัวหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับผม นะฮะ เนี่ย รวบตัวนะรวบรวบแล้วสองโจมือแทงคู่อริดับคาที่งานบุญประจำปีวัดศรีราช บำรุงนะฮะบ้านผักบุ้งนะฮะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นี่ครับ วัยรุ่นใจร้อนนะครับนะ ก็ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับยังไงก็ต้อง อ่าตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะครับผมนะฮะตามกฎหมายนะครับ ไม่มีใครเหนือกฎหมายเอาไว้งั้นนะครับผม นะฮะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับผมในภาพหนึ่งนี่นะครับผมทำแผนชี้นะครับ นี่ครับ ก็ใส่ เสื้อเกราะนะครับเพื่อผู้มาดูอ่าไอ้ทำแผนนี้กลัวจะมาทำร้ายนะครับ อ่าสองโจนี้นะครับ นะเจ้าหน้าที่ก็คุมเข้ม นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ อ่า คือ พันเอ่อ พันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์นะครับรองผบกพจวอุดรธานีนะครับ ยืนดูอยู่นะครับกำกับ ว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับตาม ร่ำเรียนมานั่นเองนะครับ นะฮะ ก็พันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์นี้ก็เคยเป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.บ้านผือนะครับผม ตอนนี้ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในตัวเมืองนะครับเป็น ก็ตำแหน่งในปัจจุบันนี้ก็รองผบกพจอ่าพ แล้วก็จวอุดรธานีนะครับผมในขณะนี้นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับผมที่อยู่ กลางใหญ่นะครับผม ที่อยู่กลางใหญ่อยู่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบนะครับ ในแน่เลื่อนตำแหน่งได้ได้เป็นพันตำรวจโทดำรงหีบแก้วนั่นเองสวกกสส พจวอุดรธานีโอ้นะครับก็เป็นสืบอยู่ที่ สภ.กลางใหญ่เดี๋ยวนี้ย้ายไปได้ตำแหน่ง นะฮะอยู่ที่ เมืองนะครับผมสภ.เมืองอุดรธานีนะครับอ่ะหันมานี้ นะครับภาพที่สามนะครับนี่ภาพที่สามนะครับผม แหมก็ เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับวัยรุ่นใจร้อนพอทำไปแล้วก็ ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะครับผมโกรธแค้นกันยังไงไม่น่าจะทำกันขนาดรุนแรงถึงขั้นตายเลยนะฮะ นะฮะ ในช่วงนั้นคงจะ แอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ ปางไหนก็ไม่รู้นะครับพอมาเจออยู่ที่ บุญพาเวศบ้านผักบุ้งนะครับผม ก็ ตะลุมบอลกันเลยนะครับผมโอ้โห ตะลุมบอลแล้วก็คู่อริสองโจก็ แทง คู่อริ นะครับที่วัยรุ่นเจ้าของงานก็ดับคาที่เลยนะครับผม เหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญ นะชาวบ้านผักบุ้งเป็นอันมากเลยนะครับผมนะก็ พ่อแม่ต่างก็เสียใจเด็กนักเรียนนะครับเรียนดีนะครับผมนะ ไม่น่าจะมา จบชีวิตในเรื่องการทะเลาะวิวาทนะครับบ้านตัวเองแท้ๆนะครับวัยรุ่นต่างถิ่นมา ยกพวกตะลุมบอลนะครับผมนะฮะจ้วงแทง เจ้าถิ่นดับคาที่เลยนะครับ นะฮะ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ ผู้เป็นพ่อหรือว่ายังไงก็ กอดร้องไห้นะครับผมแสดงความเสียใจนะครับผมนะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ ครั้งนี้ครับ ก็จะอ่านรายละเอียดให้ทราบนะครับผม นะฮะรวบแล้วโจ นะสองมืออ่าสองอ่าโจนะครับผม อ่ามือแทงคู่อริดับคาที่นะครับงานบุญประจำปีวัดศรีราชนะครับบำรุง อ่าบ้านผักบุ้งนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีกรณีชายวัยรุ่นสิบสี่ปีถูกคู่อรินะครับต่างหมู่บ้านแทงจนเสียชีวิต นะที่งานบุญประจำปีนะครับที่วัดศรีราชบำรุงนะครับบ้านผักบุ้งหมู่สิบสามตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเป็น อ่าบ่ายนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผม เวลาต่อมาบ่ายวันเสาร์นะครับ บ่ายวันเสาร์ นี่ก็นั่นดูนะครับผมที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมก็มาทำแผนนะครับ อ่า นำโดยพันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์นะครับรองผอผบกนะครับพจวอุดรธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอก นะ คุณาวุฒินะครับ สมบัตินัน นะครับผมนะรรทจุดผกก นะครับผกกสพ กลางใหญ่ นะครับผม นะฮะแล้วก็พันตำรวจโท ดำรงหีบแก้วนะครับสวพกสสสพวสพสพจวนะครับอุดรธานีนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านก็ร่วม ตรวจและสอบสวน ผู้ก่อเหตุนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้เสียชีวิตนะครับ และทำแผนประกอบรับคำสารภาพนะของผู้ก่อเหตุโดยทั้งสองฝั่งก็มีคู่อริ นะทั้งสองฝั่งนะครับผมเป็นคู่อริกันมาก่อนนะครับ ก่อนเจ้าถิ่น พลาดท่าเสียชีวิตนะครับผมเจ้าถิ่น นะฮะ ต่างถิ่นมา ลงพื้นที่ เจ้าถิ่นนะครับงานบุญ พเวทนะครับผมเจ้าถิ่นดับ คาที่เลยนะครับ นะ ก็ พอเจอกันแล้วก็ได้ตะลุมบอลกันเลยนะครับผมตะลุมบอลกันโอ้โหไม่รู้ว่าใครเป็นใครเสียบจ้วงจ้ามจ้วงจ้ามนะครับผม นะฮะเจ้าถิ่น โดนมีดเสียชีวิตคาที่เลยนะครับผม แล้วก็คู่อรินี่ก็ได้หลบหนีช่วงชุลมุนก็ตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวมาได้นะครับผมนะฮะ แล้วส่งให้พนักงานสอบสวน นะครับได้ได้จะได้สอบสวนแล้วก็ได้ ตั้งข้อหานะครับ ผู้กระทำความผิด ก็จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ภาพข่าวโดยสภ.เมืองอุดรธานีนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือ ภาพเหตุการณ์อันสลดนะครับงานบุญแท้ๆนะครับผม ทำไมต้อง มาฆ่าลันฟันแทงกันเนาะนะครับ มันคงจะกดเจ็บกดเก็บแค้นกันมานะครับผม นะ ก็วัยรุ่น เจ้าถิ่นก็ ชะล่าใจคงจะชะล่าใจนะครับต่างถิ่นมา รอบ ตีนะครับตะลุมบอลกันนะครับผม นะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมนะฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ นะ ก็เสียชีวิตลงนะครับพ่อแม่คงจะเสียใจนะครับผมนะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็คงก็ไม่อยากจะเกิดให้เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็เยอะนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็เยอะก็คงดูแลไม่ทั่วถึงนะครับผมก็คงจะเผลอเวลาเจ้าหน้าที่เผลอนะครับ เลยก็ตะลุมบอลกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับก็ ขอขอบคุณนะครับพันตำรวจ เอกชกาจเทียมวงศ์นะครับผมนะแล้วก็ พันตำรวจเอก คุณอาวุธนะครับ แล้วก็พันตำรวจโท ดำรงหีบแก้วนะครับผมนะครับก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะครับผม แล้วก็อาสา นะที่มารักษางานนะครับผม ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะครับผมนะทุกเหตุการณ์ ย่อมมีผิดพลาด นะครับผมเอาคำเอาเอาจุดผิดพลาดนั้นก็ไปทบทวนแล้วก็ งานต่อไปนี้คงจะไม่มีเกิดขึ้นอย่างนี้อีกนะครับผม เกิดขึ้นในอำเภอในเขตอำเภอบ้านผือนะครับผม โอ้นะครับ โอเคนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย นะฮะ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับผมแล้วก็ YouTube บ้านผือทีวีนิว ใน Google นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม นะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเขียนภาษาไทยเลยบ้านผือทีวีนิวนะครับผม ขอฝากไปด้วยฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผม ข่าวประชาสัมพันธ์ นี่ครับ วันนี้ นะครับผมอำเภออำเภอบ้านผือร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ขอเชิญชมเที่ยวงานนะครับประจำปีของดีอำเภอบ้านผือและงานกาชาดนะครับ ก็เริ่มมาวันที่สองแล้วนะครับผมนะวันที่สองวันนี้ก็ ประกวด นางอุษาเท้าบารถนะครับผมตอนนี้ขณะนี้กำลังแสดงอยู่นะครับผม ก็ถึงวันที่ยี่สิบห้านะฮะ วันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตนะครับผมอาจจะมีนักร้องรับเชิญมานะครับ นะพรุ่งนี้นะครับจะวันที่ยี่สิบสามนะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับผมก็จะเจอเจอกับ ศิลปินท่านนี้นะครับ นี่นะครับสักครู่ศิลปิน เอิร์ธนะครับ นะเอิร์ธ ประชันกับ แกปปี้นะครับผม นะฮะ ก็คู่นี้ เป็นคู่ขวัญเลยนะครับ ก็จะเปิดการแสดงคอนเสิร์ตนะครับผมนะฮะวันที่ยี่สิบสามนะครับผม ก็วันที่ยี่สิบสี่ก็เจอ เนมสุรพงษ์นะครับ เนมสุรพงษ์นะครับผม แล้ววันที่ยี่สิบห้าก็เจอกระต่ายพันนิพานั่นเองนะครับวันสุดท้ายนะครับ ของงานนะครับจัดที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง นะครับก็ ใครก็ ประกาศมาเพื่อให้ทราบนะครับมาเที่ยวกัน หาวัยรุ่นหรือว่าชอบวงไหนก็มานะครับแต่ค่ำคืนนี้ที่ เล่นนี้ก็เป็น ประกวด นะครับ นางอุษาเท้าบารถนั่นเองนะครับผม นะฮะ ครับเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับผม นะผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู